วันนี้มาที่ Focus Power นะครับ ก็น้อง Focus จะรดน้ำต้นไม้ตอนเย็นนะครับ สร้างกิจกรรมความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะครับอ่ารดเลยง่าย ๆ เองโอเค เห็นไหมครับน้อง Focus ก็จะรดน้ำต้นไม้น่ารักเขาเป็นซูเปอร์แมนนะเป็นแบทแมนนะคนนี้โอ้โห
ตรงนี้ด้วย
อ่าครับรดเลยครับรดให้หมดเลยครับรดให้หมดเลยครับเออ รดน้ำวันละกี่ครั้งครับ รดน้ำวันละกี่ครั้งครับ
สองครั้ง
โอเคครับ ตอนเช้ากับตอนเย็นเหรอครับ ตอนเช้าตื่นเช้าไหม
เออจ้า
เออตื่นเช้านะครับ จากเด็กติดเกมนะครับ มารดน้ำต้นไม้ให้เช้า นะครับ
ตรงนี้
เออนะครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ เอาให้ ชุ่มๆไปเลยครับ ช่วงแรกๆนะครับใช่ไหมครับคุณ Focus นะ นี่รดน้ำชุ่มๆไปเลยนะครับปลูกเต็มที่เลยคุณ Focus เมื่อวานเนี่ย แล้วตอนนู้นทำไงนู้นอ่ะ
ดูดูตรงนี้ดิ มันเป็นสีแบบนี้
พอแล้วครับนู่นเลยครับรถตรงนู้นด้วยครับ นี่เลยครับ Focus อันนี้รถไม่ไหวครับให้คุณพ่อรถให้ฉีดน้ำไม่ได้ อันนี้เพิ่งเพาะเพาะเมื่อวานเองนะครับเพาะก้าวมาวันสองวันแล้วครับ อันนี้แบบ ดินไม่พอครับ ก็จะขยายออกไปเดี๋ยวต้องซื้อกระถางมาเพิ่มคาดการผิดครับ ขยายเพิ่มแล้วจะได้สามเท่าสี่เท่าตัวนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณครับผม น้อง Focus มานี่หน่อยแล้วมาขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยแล้ว วางไว้ก่อน อ่า นี่ครับสวนสวน Focus ครับบอกเลยสวน Focus ครับ
สวัสดีค่ะ
อุดหนุน Focus ด้วยนะครับ
นะ
อุดหนุน Focus ด้วยนะครับ
ว่าเดินทางการด้วยนะคะ
ครับทาง YouTube และทางเพจนะครับเดี๋ยวจะเร็วๆนี้นะครับขอบคุณครับยกมือขอบคุณขอบคุณชมครับผมครับผม ครับ